อัปเดตความเคลื่อนไหว คุณแม่ของน้องลิซ่าค่ะ มีการมาอัพรูปภาพที่ถ่ายด้วยกันกับลูกสาวแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนน้องลิซ่ามาลงรูปไปก่อน เป็นภาพครอบครัวสุขสันต์จริงๆเลยค่ะ มาฉลองวันเกิดให้กับน้องลิซ่าทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เลยนะคะ รวมถึงเพื่อนๆ พี่ๆ อย่างคุณเดียน่านี่ก็มา ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ แม้กระทั่งคนเกาหลีนะที่ยุ่งมากๆนะคะ นั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ นั่นก็คือพี่จีซูของเรานั่นเอง เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเธออัดรายการinkigayoนะจนถึงเช้าเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็ไม่วายค่ะ พอน้องลิซ่าลงรูปปุ๊บเนี่ย พี่จีซูค่ะก็เข้ามานะอวยพรวันเกิดให้กับน้องเธอทันทีค่ะ โดยเธอเข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะปือปือของพวกเรา แล้วก็มีการใส่ตัวอีโมจิค่ะ เป็นลูกเจี๊ยบกับตัวหัวใจสีเหลืองอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็นสีโปรดของน้องลิซ่านะคะ เรียกว่าโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะ ขนาดว่ายุ่งๆเนี่ยก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ได้อีกด้วยนะคะคุณผู้ชม ส่วนนะคะพี่จีซูเองเนี่ยนอกจากจะใส่ใจนะ member แล้วนะคะเหล่าบรรดาบลิงเนี่ยเธอก็โหดูแลเป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็อยู่กันจนถึงเช้านะ พี่จีซูก็มีการเตรียมของไปให้บลิงที่นั่นด้วยนะคะ ซึ่งก็มีคัพเค้กดอกไม้ การ์ดรูปพี่จีซูนะคะ รวมไปถึงค่ะนี่ค่ะ อันนี้ถูกใจมากๆเลยเนาะคนที่ได้ไปต้องยินดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าได้เป็นลิปสติกของทาง Dior แล้วก็มีชื่อของเธออยู่บนนั้นอีกด้วย น่าอิจฉาจริงๆเลยค่ะ ศิลปินค่ะเตรียมของให้กับแฟนคลับนะเยอะมากขนาดนี้นะคะ แล้วก็ตอนที่ถ่ายรายการเสร็จเธอก็มีการลดกระจกลงมาแล้วก็ทักทายบลิงด้วยอะค่ะ เพราะว่าโหอยู่กันจนถึงเช้าอะใจมากเลยจริงๆเนาะถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะไปอยู่ตรงนั้นบ้างนะคะและนี่ค่ะก็เป็นโมเมนต์นะคะที่น่ารักที่เกิดขึ้น ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นข่าวลือค่ะเกี่ยวกับข่าวลือของน้องลิซ่ากับเจนนี่ว่าอาจจะมีบินไปอเมริกาด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ยังไม่ confirm ค่ะ ว่าจะจริงหรือเปล่า แต่ถ้ายังไงก็เดี๋ยวมารอติดตามดูกันแล้วกันค่ะ อาจจะมีความเคลื่อนไหวในช่วงเย็นนี้ก็เป็นได้แอดก็เอาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆเนาะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า